สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันจะนำสมการหลักละ 1 ตัวมาฝากกับท่านที่ขอนะเป็นแนวทางเพื่อการวิเคราะห์เท่านั้น บางหลักอาจจะมี 1 ตัว บางหลักอาจจะได้ 2 ตัวนะเพราะว่า 1 ตัวมันเป็นระยะสั้นเกิน แต่ว่า110บนเนี่ยรู้สึกจะ 1 ตัว หน่วยบนเนี่ยจะ 2 ตัว 10 ล่างนี่ 1 ตัว หน่วยล่างนี่ 2 ตัว วิ่งร้อยบน 1 ตัว1ธันวา67 หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะ เราจะใช้วิธีการพิจารณาดังนี้ย้อนไปตั้งแต่งวดที่ออก 662 และ 37 หลักร้อยคูณ 3 บวกหลัก10บนคูณ 4 บวกหลักหน่วยบน บวกหลัก10ล่างคูณ 5 ดังนี้นะคะ3 6 18นะพักไว้ บวกกับ 4 6 24 บวก 2 บวกกับ 5 3 15 เพราะฉะนั้นเอาแต่หลักหน่วยรวมกัน8บวก4เป็น 12 12บวก2เป็น 14 14บวก5เป็น 19 19บวก7ได้ 26 เพราะฉะนั้นได้เลข 6 ดังนี้ มาดูรัฐบาลไทยงวดถัดมาออก 65 และ 59 665 และ 59 เลข 6 มาที่หลักร้อย ต่อไป 3 6 18 บวก 4 6 24 บวก 5 บวก 5 5 25 8บวก4เป็น 12 12บวก5เป็น 17 17บวก5ได้ 22 22บวก7ได้ 29 จึงใส่ 9 นะคะ รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก 962 และ 00 962 และ 00 เลข 9 มาตำแหน่งหลักร้อย ต่อไปหลักร้อยคูณ 3 3 9 27 พักไว้ บวก 4 6 24 บวกหลักหน่วยบน บวกหลัก 10 ล่างคูณ 5 0คูณ 5 ได้ 0 ดังนั้น 7บวก4เป็น 11 11บวก2เป็น 13 13บวก7ได้ 20 20 เราก็ใส่ 0 มารัฐบาลไทยงวดถัดมาอะไร 004 044 และ 32 044 และ 32 เลข 0 มาหลักร้อย ถัดไป 0คูณ3ได้ 0 บวก 4 4 16 บวกหลักหน่วยบน บวกกับหลัก 10 ล่างคูณ 5 3 5 15 อันนี้จะไปไวนะคะ6บวก4บวก5เป็น 15 15บวก7ได้ 22 ใส่ 2 รัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาออกอะไร221 และ 37 221 และ 38 ขออภัย 221 และ 38 เลข 2 มาที่หลักร้อย1ธันวา67 หลักร้อยคูณ 3 2 3 6 บวกกับหลัก 10 บนคูณ 4 2 4 8 บวกหลักหน่วยบน บวกหลัก 10 ล่างคูณ3คูณ 5 3 5 15 6บวก8เป็น 14 14บวก1เป็น 15 15บวก5ได้ 20 20บวก7ได้ 27 ใส่ 7 ดังนี้นะ3 2 6บวก4 2 8บวก1บวกกับ3 5 15 8บวก6ได้ 14บวก1เป็น 15บวก5ได้ 20 20บวก7ได้ 27 นะ จดสูตรนะคะ หลักร้อยคูณ 3 บวก 10 บนคูณ 4 บวกด้วย หน่วยบน บวกด้วย 10 ล่างคูณ 5 นะ บวก 7 คงที่ เท่ากับ x capture นะคะ ก็ ดิฉันลืมดูปฏิทินนะ ความจริงแล้วเนี่ย ดิฉันคิดว่ายังอีกหลายวัน แต่มาดูอีกทีนึงมันก็ไปไวเนาะบังเอิญว่ามันมีธุระเยอะด้วยแหละขอขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ